สบายดี Xin chào các bạn ตอนนี้เมฆก็ยังอยู่ที่ท่าเหียนคือเก่าเนาะทุกคน อีกประมาณอันอาทิตย์หนึงเนาะเมฆจึงจะกลับฮานอยแล้วก็กลับบ้านกลับ Lao เนาะ และมื้อนี้สิพาทุกคนไปตามล่าหาอาหาร Vietnam เนาะก็คือ Bánh xèo นั่นเองเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเว้าถูกหรือบ่เนาะ มาเบิ่งกันว่ามันจะเป็นหน้าตาเป็นแบบใด
ผู้ว่า Vientiane เจ้า
มาเช่ารถอีกแล้วคันเก่าคันเดิม พอแล้วนี่ ว้าว คนเยอะ
เลยไทยสดแนมเนืองมา ถึงว่าหุ่น
มาฮอดฮานแล้ว ว้าว ตาแซ่บเนาะ น้ำแจ่วเขาเป็นตาแซ่บเลย มีผักบัวเจียวกระเทียมเจียวนะ
กระเทียมเจียว
เป็นเนิร์ดๆอะ
ใส่ลายวะ
อันนึงโอ้ my god ยา เผ็ดโพดทีเออพอละ อันนี้จะเป็นแหนมข้าวปุ้นแล้วกับหมกม่วง อันนี้หัวไชเท้าหัวแครอทดองแล้วก็มีผัก คือข้าวบ้านเฮาแต่ว่ามันต่างกันเครื่องเคียงเนาะ นี่เนาะแผ่นมันบ่คือบ้านเฮาเนาะจะบ่ได้จุ่มน้ำใส่เลย เอาอันนี้ใส่
ร้อนเนี่ย
มันจะบ่ได้จุ่มน้ำเลยทุกคนแผ่นแป้ง แล้วก็ไชเท้าเอาผักใส่
เอาไว้กับมันเหรอ
หมักม่วง แล้วก็อันนี้แป้งทอดกรอบ หมักแตง นี่ข้าวปุ้นคือเส้นข้าวซอยเลย
มันได้เป็นไง
เอาเจียวใส่แล้วก็พันแบบนี้เลย
เอามานี่
โอ้คำใหญ่เลย แบบบ่ได้จุ่มน้ำเลยจะมาลองชิม น้ำจิ้มเป็นอย่างนี้ กันนะ
อืม
แซ่บอ่ะ
เนี่ย
แซ่บ แป้งมันบ่ได้หยาบทุกคน มันบ่ได้จุ่มน้ำเลย มันคนละอย่างเนาะแป้งอันนี้
อืม มันกรอบมันก็ไม่ได้เหนียวคือแป้ง
ตัวกรอบมันบ่เหนียวเลยแป้ง
เอาหยัง เอาหยัง
น่ารักมาก ในระหว่างที่กินอยู่แบงค์แซวก็มาเสิร์ฟแล้วจ้า ດຽວຂໍກັດຄຳນີ້ກ່ອນ. ມັນຈະເປັນພັນຄືກັນເນາະ.
ພັນ
ພັນແບັງແຊວ. ສິ່ງທີ່ເຮົາຢາກກິນທີ່ສຸດ. อันนี้จะเป็นแป้งเนาะ แป้งน่าจะแป้งแบบอันนี้นะ จะห่อแล้วก็มีไส้หมู แล้วก็มีถั่วงอกเนาะ เครื่องเคียงก็จะมีแผ่นให้ห่อคืออันนั้นเลย อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มทุกคน ชิมเบิ่ง น้ำจิ้มแบบคล้ายๆน้ำจิ้มอีหยังวะ น้ำจิ้มไก่ประมาณนี้
แจ่วหวานธรรมดาเนาะ
แล้วก็จะมีผักเครื่องเคียง หมากแตงอันนี้ จะมาลองชิมตัวแบงแซวแบบบ่พัน แบบกินแต่ตัวน้องนะ ขออนุญาตชิมเบิ่ง จะมีถั่วงอก มีหมู แ
ม่กูเขียนอันที่วางใจ
ทอดฮ้อนๆ แซ่บอะ ถั่วงอกโคตรนัวเลย
นัว
มันแบบนัวๆ
แซ่บ
แซ่บเนาะ กินแต่โตอันนี้ซื่อๆก็แซ่บ
เฮ็ดขาย
จิ้มแจ่ว
แม่น
มา สิมาลองพันแบบแหนม
ก็หมู
คือเก่า ผักสะแงะ เอ้ย บ่แม่น ผักหอมลาบ สะระแหน่ ผักสะระแหน่ หมากแตง สลัด
เจ้าบ่ได้
อันนี้แป้ง Bánh xèo Bánh xèo.
Bánh xèo.
Bánh xèo ถั่วงอก มา ม้วนเข้ากันเลย โอ้โห
บ่ใส่สองแผ่นนะ
ฮะ
บ่ใส่สองแผ่นเนาะ ใส่สองแผ่นสิบ่ขาด
หน้าตาแปลกๆ
ผงใหญ่หรือผงน้อยเนี่ย
ผงน้อย
แซ่บเนาะ แป้งกรอบๆ แซ่บเลย คือโรตีอะ เ
ดี๋ยวนี้บ่ได้กินโดน กินนำหมู่ตั้งแต่ปีกาย 2 ปีหลังนะ เทื่อแล้วก็ถ่ายรูปนำซื่อ ถ่ายมันก็บ่พันกันนะ บ่พันกัน บ่พันกัน เจ้า
กินมาได้สักพักแล้วรู้สึกอิ่มทุกคน ชุดหนึ่งกินได้สามคน ยังบ่เบิด แซ่บ แบงเซลจานประมาณ 40 ละแหนมเนือง
แม่น35 35
35 ถือว่า
ชุดน้อยเอาชุดใหญ่ก็
ชุดน้อยเนาะถือว่าโอเคเลย
ชุดใหญ่สอง
ถือ
70,000 ชุด35
แหนมบ้านเฮาอั่นชุดน้อยก็ประมาณ 40 40 50แหละบ่ฮู้ว่าขึ้นบ่บ้านเฮาชุดใหญ่เมไปกินตอนนั้น200,000ปลายแพงมาก
ส่วน
รวมทั้งหมดกินเบิด120,000เครือทอดสดๆ ฮอดแล้วห้างวิงคอม วินคอมเออออกเสียงยากจัง
วินคอม
อ๋อ มันหม้องจอดรถชั้นใต้ดินนี่ ว้าว
ใช่คือเต็กเหรอ
ก็คือไอเต็กบ้านเฮาอะ จอดฟรีว่ะ
ดีเออบ่แม่นบ่ฟรี
โอ้
3,000
ก็เสียบ่ได้วะ
มาค่อยออกบ่มาค่อย
3,000รถไฟฟ้า 3,000รถจักร 5,000เนาะ บ้านเขาเจ้าทันสมัยแหละทุกคน นี่จะมีหม่องสากแบตอยู่ลานจอดนี่เลย เยี่ยม ขับเลย
เห็นก้นเห็นอยู่ในคลิปบ่เห็นว่าไขประตูแล้วแตกตก
บ่มีแจ็คสันนี่ ว้าว ห้างเขาเจ้าบ้านใหญ่ เออ ห้างบ้านเขาเจ้าใหญ่อยู่ โอเค พันทิโอ
จอแดน
จอแดนนะ
เนี่ย
แพงบ่คะเด้
ลานฝ่าย2 ล้านเกือบนุ่มเลยเกือบนั่นน่ะ
ขายของแบรนด์เนม คืออยู่บ้านเขาเลย ก็คือห้างทั่วไป ขายเกิบ อันนี้เกิบกีฬา แอนต้า แอนต้าสปอร์ต
ตาสวย แล้ว รถประธานโต
รถยี่ห้อตัววี ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองตอนนี้ มีวินมาร์ท สังเกตเบิ่งบ่ค่อยมีคนมาย่างเลาะปานใดทุกคน
ว่า
บ่คือห้างบ้านเรา บ้านเราจะมีคนมาหลายแต่ว่าร้านเขาเจ้าก็มีขายเครื่องก็มีน้อยเนาะ มันมีแต่อ้อมคันได เป็นห้างน้อยๆแต่ว่าหรูอยู่เด้องามอยู่
เนี่ย30,000
30,000ก่อนเนาะแลก30,000ก่อนน่าฮักอยากได้แครอทนะ30,000ได้12เหรียญอุ้ยกิบกะปิปลาร้าอยากได้อ่ะ
อ๋อบ่แม่นรถจักรอีเมียเลยรถใหญ่
เป็นเรื่องรถใหญ่เด้เด้เด้ โอ้มีสปีดอีก 1 เหรียญทุกคน ได้แค่1 เหรียญนะ ได้ปะ ได้ปะ ได้เลยได้ได้ ได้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 โอ๊ยโอ๊ย ได้เย็บ ได้ดีวะ
ตัวนี้นะเป้าหมายคือตัวนี้นะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ได้ได้บ่ได้โอ้ มันปล่อยลง แม่มันปล่อย
ลองมาปล่อยบ่
โอ้ยเห็นตัวนี้บ่ปล่อย
บ่ขึ้นเลย
แม่ บ่ได้แล้ว
ได้ได้บ่จัก ยิงซอมบี้ รอบสอง <laughs> หาเลยอนิเมะ
มังงะ
อุ้ยแต่ว่าเสียดายเป็นภาษาเวียดบ่ เสียดายเนาะเป็นภาษาเวียด
กูอยากได้ไปซื้อไปซื้อเป็นตาม
ภาพสวยเนาะ
เอาไปซื้อไปโซ่ซื้อนะ
ภาพงาม
ซื้อไปโซ่ไปสิ
ภาพอ่ะอุ้ยตัวนี้ตัวนี้
ซื้อไปโซ่ไป
ดูสิ
ไม่ดันข้างสูงนะเต็มไว้นะ
<gasps> Oh my gosh พอติโต
เฮาได้กล่องจุ่มกะปิปลาร้ามาหนึ่งกล่องแล้วก็ซองสุ่มพวงกุญแจทุกคนนะคะ ก็คือว่าพอฟังอยู่เนาะแล้วก็กลับมาที่โรงเรียนเนาะมาส่งรถทุกคนนะคะ ประมาณสักปลายพันนี่แหละเนาะ vlog มื้อนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคน ขอบใจที่รับชมมาฟังเด้อเจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย.